สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นะคะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวปานกกอกนะคะค่ะก็ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านกกอกนะคะก็ต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์นะคะที่มีให้นะคะก็ ก่อนอื่นนะคะก็ขอแสดงความดีใจนะคะกับพี่เหน่งนะคะน้องเมเดย์ด้วยนะคะที่จะมีเจ้าตัวน้อยนะคะหลังจากที่รอมานานแล้วนะคะนานเนาะ จนกระทั่งตัดสินใจนะคะไป ทำนะคะก็ดีใจที่ได้ลูกแฝดนะคะแฝดหญิงแฝดชายแฝดชายเนาะก็ใส่ตัวอ่อนเข้าไปแล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องเมเดย์นะคะค่ะก็ดีใจด้วยนะคะดีใจด้วยนะคะเตรียมที่จะเป็นคุณแม่เต็มตัวแล้วนะคะเตรียมที่จะเป็นคุณแม่เต็มตัวแล้วแล้วก็ พวกเราก็รอดูหลานนะรอดูหน้าน้องๆนะคะแฝดสองนะคะหญิงชายนะคะคงจะน่ารักนะคะเพราะว่าพ่อแม่ก็หน้าตาดีทั้งสองนะคะคู่พระคู่นางนะคะสมแล้วนะคะที่เขาเป็นคู่กันนะคะหน้าตาก็ดีนะคะแล้วลูกจะเหลือเหรอนะคะไม่ใช่ดังปุ้ยเหรอนะคะค่ะก็ นั่นแหละนะคะก็ขอแสดงความดีใจด้วย ทั้งพี่เหน่งและเมเดย์นะคะเชื่อว่า เอฟ ซี หลายๆคนก็จะรอนะคะรอดูดูหน้านะคะเจ้าตัวน้อยนะคะว่าจะออกมาหน้าตาแบบไหนน่ารักขนาดไหนจะดื้อจะซนแค่ไหนอนาคตนะคะเดี๋ยวรอดูนะคะค่ะก็ รอดูเนาะ เอฟ ซี นะคะ เห็นแล้วก็ดูคลิปของพวกเขาแล้วก็ ยิ้มไปด้วยนะคะอดยิ้มไม่ได้นะคะก็ บางคนอ่ะบางคนก็อาจจะมีลูกยากนะคะชีวิตคู่บางคน เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อยากมีลูกแต่ก็มีลูกยากบางคนฐานะครอบครัวไม่เพียบพร้อมแต่มีลูกง่ายมีลูกดกมีลูกเยอะแบบนี้นะคะก็โอ้ยนะคะสารพัดสารเพนะคะบางคนอยากมีลูกบางคนไม่อยากมีลูกนะคะ ก็หลายๆอย่างเนาะ ค่ะนะคะก็ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ เอฟ ซี นะคะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์นะคะของบริษัทมนโอมโฮมซับด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเดี๋ยวเราก็ คลิปต่อไปก็เราก็จะมาลุ้นนะคะ กล่องนะคะกล่องใหญ่นะคะสิ่งที่สาวปานซื้อมานะคะว่าเป็นอะไรนะคะข้างในกล่องจะเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมนะผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะฝากสนับสนุนในนามช่องสาวปานกกอกกันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะหรือช่อง YouTube ช่องไหนนะคะที่ท่านรักและท่านเมตตาก็อย่าลืมสนับสนุนกันเข้ามาเนาะ เอฟ ซี นะคะ ไปกันค่ะไปเปิดกล่องกันค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ วันนี้ก็สั่งของมานะคะ ในเพจนะคะ หรือใน TikTok นะคะ แห่งหนึ่งก็ได้กล่องใหญ่นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นนะคะว่าสิ่งที่สาวปานสั่งจะตรงปกไหมนะคะ อยากได้อยากได้นะคะ ก็เลยต้องสั่งนะเวลาไปไหนมาไหนจะได้ พกพานะคะไปะเดี๋ยวไปดูกันค่ะไปะเดี๋ยวไปเอาของมานะคะ ว่าจะตรงปกหรือเปล่า ตูบุตตูดุด กล่องใหญ่เบ้อเร่อเลย กล่องใหญ่เบ้อเร่อเบ้อล่าเลย ไหนสินค้าจะตรงปก กล่องมีรอยฉีกขาดด้วย น่าจะไม่เป็นไร สินค้าจะตรงปกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เอฟ ซี เห็นแล้วสีชมพูอองตอง อืม โห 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 แตนแตนแตนมันคืออะไร โอ้โห ช่วยก่อนช่วยก่อน <laughs> อยากเล่นอยากเล่น โอ้ย โอ้ย อ่ะหนึ่งสอง มันคือกระเป๋า มันเป็นอะไรทำไมมันบิจังเลย มันทำไมบิจังเลย มันมีซิปหรือเปล่าอ๋อมันแยกอย่างนี้ เป็นกระเป๋านะกระเป๋าเดินทาง มีล้อด้วย อ่ะ ไว้ใช้สำหรับเดินทางนะคะ จากน้ำพักน้ำแรงนะคะ โอเค ข้างในก็มีสายล็อกด้วย ประมาณยี่สิบนิ้ว ล็อกไม่เห็นจะอยู่เลย หรือว่าเราทำไม่เป็นก็ไม่จัก เออทำไม่เป็นไม่เป็นไรไม่ต้องล็อกข้างใน ไหนซิป ซิปมีให้รูดไหมเขารูดยังไง ได้ พังพอดี นี่ไง โอ้ย นี่ไง ไปถึงไหนซิป อืมโอเค นี่ แล้วนั่นอะไรดึงขึ้นมายังไงล่ะ โอ้ กดนี่เหรอโอเค เออเป็นแล้ว พูน ได้แล้ว นี่ ป้าสั่งใน ติ๊กต็อก มาก่อนเอ้ย แล้วเอาลงยังไงล่ะบัดนี้ หักพอดี สามร้อยเก้าเก้า ถูกอยู่นะ มันลดราคาจากหกเก้าเก้า เออนี่ง่าย มันก็หิ้วเอาก็ได้ เป็นล้อก็ได้ดืน ดืนอะไรมาบวบเอามาทำไมมาบวบ นี่ โอเคเดี๋ยวใส่ตู้ไว้ สีดำสีชมพูเลือกสีนี้ อันนี้มันสีโอรสไม่ใช่ชมพูแล้วล่ะ นี่ ได้รับแล้วอ่ะตรงปกนะคะไม่โก้งแล้วใส่ถุงไว้ เผื่อ อะไรนะ เผื่อ มีแนวทางเดินทางไปพิษณุโลกนะคะ ผ้าป่าผ้าป่าบ้านแม่นกนะคะเตรียมตัวเตรียมไว้ก่อนเผื่อได้เดินทางไปพิษณุโลกนะคะ เตรียมผ้าป่าไม่รู้ว่าเดือนไหนนะคะ บ้านแม่นกนะคะเพราะว่ากฐินไม่ได้ไปนะคะแต่ผ้าป่าอาจจะได้ไปนะคะเดี๋ยวเราก็เก็บกระเป๋าแล้ว เก็บกระเป๋าออก ออกไว้เพื่องานนี้โดยเฉพาะนะคะเห็นมันลดราคานะคะก็เลยซื้อมานะคะซื้อมาเป็นของขวัญให้ตัวเอง เดี๋ยวจะใส่ตู้เก็บไว้ ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะคะ เตรียมไว้ไผ่ผ้าป่าเดินทางไปโน่นไปนี่นะคะ นี่ นี่ตรงปก ก็ลุ้นสินค้าแล้วตรงปกนะคะก็ ขอบคุณค่ะนะคะ ก็ ออกมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะคะก็ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สาวปานกกอกนะคะ ค่ะก็ นี่แหละอยู่ที่บ้านกกอกนะคะบรรยากาศก็เงียบแสนเงียบนะคะเงียบมากเลยค่ะค่ะก็อย่าลืมนะคะสินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee ที พี Gogo นะคะสีบัคทอนพลัสนะคะแล้วก็ ยาสีฟันนะคะ สบู่ ครีมอาบน้ำเจลล้างหน้า เจลรั่มบำรุงผิวหน้าครีมบำรุงผิวหน้านะคะครีมกันแดดนะคะเสื้อองค์ปู่นะคะผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะช่วยกันอุดหนุนเข้ามาเยอะๆนะคะให้สาวปานได้มีรายได้นะคะขอบคุณทุกแรงกายและแรงใจนะคะค่ะก็สำหรับคลิปนี้สาวปานก็จะขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ